ครับท่านผู้ชม True Vision นะครับนำท่านผู้ชมมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามี ตอนนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับที่เปิดเกมบุกธนวิทย์เปิดลูกนี้เข้ามากัสซันลาอูยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0โอ้โหประตูนี้ ดูครับจังหวะเปิดมาเนี่ยกองหลังเนี่ยกะจังหวะผิดครับปล่อยให้ทางกัสซันลาอูนี่หลุดเข้ามานี่ยังไม่มีให้เห็นนะครับ
เข้ามาถม
โอกาสเข้าไปป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษนี่มีน้อยมากอ้าวมาอีก เกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้โอ้ยใบแดงเลยครับโอ้โห เดี๋ยวดูครับเป็นใคร โอ้โหหมายเลข12นะครับสุรสิทธิ์ขุนจันทร์หรือเปล่านี่ครับ สุรสิทธิ์ขุนจันทร์ไปเล่นนอกเกมอะไรจังหวะก่อนหน้านี้กันมาหรือเปล่าเจ้าตัวถึงหงุดหงิดนะ
มีใส่นรา กรด้วยครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยโอ้โดนคนละแดงหรือเปล่า เอาครับขึ้นมานครปฐมลูกนี้วูกุนยองโดน ตัวเองไปฟาวนะครับเอาแบบนี้ โอ้โห ลูกนี้ จังหวะนี้ครับบูกุนยองโดนใบแดงไปอีกหนึ่งคนเลยนะครับในช่วงต้นนครปฐมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี้เกม
พอลุกขึ้นมาได้นี่หูยเอา ศีรษะนะครับเข้าไปโขกใส่หน้า อาโลกร ไหลเข้าช่องมาเอาละครับจังหวะนี้ทำชิงกันโอ้กาซันลาอูครับโดนเหนียว โอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นไหม แล้วก็อาเนก ผูกกระแสนะครับโดนใบเหลืองไปแล้วหรือเปล่าก่อนหน้านี้ไม่โดนนะครับ โดนครับโดน เหลืองแดง โอ้โหลูกนี้นี่ชัดเจนคือไปดึงไม่ให้ทางกัสซันลาอูนี่ นครปฐมเหลือผู้เล่นเอาละครับลูกนี้อาบอสหลุดจะทางปฏิหารได้หรือเปล่าโอ้โหยิงไปติดบล็อกลุกขึ้นมาได้เร็วแล้วก็ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าไปที่จุดโทษครับบอลไปนพรัตน์
ของทางนพ
โอ้โห เกมนี้นี่มันดราม่าจริงๆครับจากภาพช้าลุกขึ้นมาบอลมาโดนไหม
อีกครั้งครับ
แม่มองตรง ดูอีกทีหนึ่งเหมือนกับ จะโดนตรง เจ้าตัวนี้อินยิงลูกนี้ไปติดเซฟโอ้โห
ผมคิดว่า
เหลือเชื่อครับได้จุดโทษแต่ยิงลูกนี้ติดเซฟของประภัสยศไกร ปรัชญาหงอินยิงไม่เข้าครับโอ้โหนครปฐม โอ้ประภัสนี่สะใจ อาโบสมองหาข้างหน้าเปรมวุฒิทำทางไปไม่ให้ลูกนี้ไหลมาให้กับเปรมวุฒิแล้วก็ได้ปั่นเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นประตูครับ1-1โอ้โห เปรมวุฒิวงดีครับยิงประตูตีเสมอให้กับทางนครปฐมยูไนเต็ดเป็น1-1โอ้โหประไม่ล้ำหน้าพอขยับขึ้นมาแล้วดู
อันนี้พัด
ยิงไปโอ้โหประพัฒน์ครับ แล้วก็จะมีทีเด็ดในจังหวะสวนกลับแบบนี้หรือเปล่าอาโบสหลุดไปแล้วโดนลูกนี้โดนขวางผู้ตัดสิน เรียกมาแล้วก็เหลืองแดงอีกหนึ่งคนโอ้โหครับณภัทรทับเกตแก้วครับ เอาเข้าไปครับวันนี้9 คนครับไทยฮอนด้า นครปฐมเหลือ8 คน รวมพลบุกแหลกตอนนี้เปิดเข้ามาใจกาซาลาอูนมงโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเหลือเชื่อครับลูกนี้กาซาลาอูมาเป็นฮีโร่ในช่วงทดเวลาที่หมดไปแล้วด้วยนะครับโอ้โหลูกนี้เปิดไป
ดูนะครับแล้วดู
กาซาลาอูมงแล้วก็บอลเนี่ยหลุดข้างเสาเข้าปฐมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้โหเข้าไปประท้วงว่าเวลาเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับ
ของนครปฐมเข้าไป
โอ้โหอะไรครับ อลงกรณ์โดนเหลืองแดงอีกมันอะไรกันครับวันนี้
โอ้
คน และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ โอ้โห นะครับสำหรับเกมนัดนี้ เพราะว่าทางนครปฐมเองนี่ก็บอกว่าเวลาเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามาโดน